ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็หลังจากที่เรารีวิวรถที่มายังไม่ได้ขายนะครับ ก็จะมารีวิวรถตอนที่ขายแล้วก็กำลังทำการตรวจเช็คครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ว่าน้องเขามาแบบสภาพเป็นยังไงอาการเป็นยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ นะครับ แล้วก็อย่างคันนี้นะครับเป็น เอ เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ อันนี้ก็ อยู่ในโหมดการนะครับรื้อกันแล้วนะครับช่วงล่างนะครับโซ่นี้เราถอดแล้วนะครับ โซ่นี้ถอดไปแล้วนะครับนี่ก็เดี๋ยวจะถอดอ่าชุดบุ้งกีนะครับ แล้วก็ ล้างถังโซล่านะครับล้างหม้อน้ำโอ้ตัวนี้ช่วงล่างมาสวยครับ ตัวนี้มาสวย แล้วคันนี้ชั่วโมงการทำงานมาที่สามพัน อ่าแปดร้อย สามพันแปดร้อย สามพันแปดร้อยห้าสิบสามชั่วโมงนะครับ อันนี้ที่รีวิวไปเนาะนะครับวันนี้คุณลูกค้า เราทำงานซื้อขายคุณลูกค้าเสร็จไปเรียบร้อย นะครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ครับ นะครับก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มถอดผู้ตัวนี้สวยนะครับ หน้าอาร์มจะไม่กระแทก จะไม่บุบเลยครับ เมื่อกี้ก็สวยครับช่วงล่าง ตัวนี้เป็น เอ เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วาย วี ศูนย์เจ็ดนะครับ ก็เรานัดส่งคุณลูกค้าวันที่ สิบ หกนะครับ วันที่สิบ สิบแปดสิบหกสิบแปดประมาณนี้แหละครับ นี่ครับนี่ถอดรื้อเช็คครับ ภายในสวยนะครับ คุณโดนสวยกิ๊บนะครับอันนี้เป็นรุ่นใหม่ ไม่ล้าง ล้างขัดออกสวยที่สุด ครับเดี๋ยวเราก็จะล้างถังโซล่า นะครับแล้วตูดตัวนี้ก็ต้องถอดออก ถอดเบียดออก สวยกิ๊บนะครับก็ช่วงนี้ครับร้อยยี่สิบห้า วาย วี ศูนย์หก ร้อยสามสิบห้า วาย วี ศูนย์เจ็ดกำลังขายดี นะครับช่วงล่าง ช่วงล่าง มาสวย รถเป็นยังไม่หนาอยู่เลยนะ ก็อยู่ในโหมดการตรวจเช็คเนาะนะครับวันนี้ อันนี้เราลงเราลงมือทำลงมือซ่อมวันนี้ครับเมื่อตอนเที่ยงนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูโซ่กันนะครับตอนนี้ร้อยยี่สิบห้าร้อยสามห้าเรา อยู่ในบล็อกทั้งหมดกันอยู่สอง หนึ่งสองสามสามคันเนาะ นะครับเชียงใหม่สองแล้วก็ เอ่อ อีกคันหนึ่งไปไหนเดี๋ยว ผมขอคิดก่อน ไปอ๋อไปสมุทรปราการหนึ่งคัน นะครับ นี่นะครับโซ่คัน เมื่อกี้นะครับโซ่คันของพี่โจ้นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนใบ นะครับโซ่ยังสวยอยู่ครับ โซ่ยังสวยเลยมันกลมบ้องอยู่เลย เราก็จะทำการเปลี่ยนใบให้ ดูครับ ยังไม่สึกเลย สวยมากครับ ก็เดี๋ยวคันนี้ก็จะเปลี่ยนใบเป็น เจ็ดสิบเซนนะครับ ส่วนคันนี้ของท่านที่ธนานะครับของพี่ธนาแล้วก็เอามาเช็คช่วงล่างครับมาทำช่วงล่าง นะครับช่วงล่างก็ นู่นครับ แล้วก็นี่ เอส เค ร้อย ยี่สิบห้า วาย วี ศูนย์ หกนะครับคันนี้จะเดินทางไปยังโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ ของทีมงานโชคบุญช่วยครับ นี่ครับก็อยู่ในโหมดการประกอบนะครับ ชุดแกนกระบอกใส่อาร์คโคมอยู่ หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ใส่เดี๋ยวต้องถามทีมช่างเขานะครับอุปกรณ์ต่างๆก็ อยู่ในโหมดการประกอบ แกนแกนเอาไปอาร์คโคมใหม่แล้วช่าง แกนแกนน้องเขาไม่ดีเหรอ อ๋อครับ ก็อยู่ในโหมดการตรวจเช็คครับแล้วก็ระบบต่างๆพื้นเสียงมีลงคาถาอาคมกันสนิมเรียบร้อย นะครับอุปกรณ์ทุกอย่าง ครับขึ้นไปแล้วอันนี้ก็เหลือใส่แบตครับ นี่ครับนี่ก็ทาสีหน่อยนะครับเพื่อกันสนิมนะครับเดี๋ยวเราแห้งก็จะ ยกแบตเตอรี่ใหม่แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับนี่ เป็นแบต เอ็น ร้อย อุปกรณ์ทุกอย่างครับ นี้จะจัดส่งวันที่สิบแปดพฤษภาคมครับใบงานเรานะครับ นี่ก็อยู่ในรายการนะครับทำแอร์ครับ นี่ก็จะแบ็ค น้ำยานะครับกำลังจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไปนะ ก็พูดง่ายก็คือเราตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดเลยนะครับ ปั๊มก็สวยครับวันนี้เป็นศูนย์หก ปั๊มสวยครับ ตัวนี้มีรูปรางหัวเจาะมานะครับ คือเกาะ ไปกองก็เปลี่ยนเรียบร้อย ปั๊มโหดแห้งๆสวยๆอันนี้สวยดี ตัวนี้ก็เป็น เอส เค ร้อยยี่สิบห้า วาย วี ศูนย์หก ครับเวลาที่เราทำการซื้อขายนะครับเราจะทำการตรวจเช็คกันท่านแบบนี้แหละนะครับถอดทุกอย่างนะครับพวกบูชตัวไหนไม่ดีนะครับตัวไหนไม่ดีเราก็ทำแล้วก็เชื่อมคืนก็ได้ติดกันเรียบร้อยแกนกระบอกไม่ดีก็ส่งไปอาร์คโคมให้ใหม่นะครับ ส่วนตูดก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ ตูดก็อยู่ประมาณนี้นะครับอาจารย์เด่นก็กำลังทำการ ทำความสะอาดนะครับตูด ส่วนอาร์มอยู่นี่ นี่ครับอาร์ม นี่ครับอาร์มก็เสริมหน้าอาร์มให้นะครับ บูชนะครับเห็นไหมครับ บูชที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ เปลี่ยนเรียบร้อย นี่ อ่านะครับแล้วต่อไปอีกคันนึงครับ เป็น เอส เค ร้อยยี่สิบห้า วาย วี ศูนย์ เจ็ดอีกหนึ่งคันครับที่จะเดินทางไปยัง จังหวัดเชียงใหม่ ครับอันนี้เป็นของคุณพี่ โจ้เหรอครับพี่โจพี่โจ ประมาณนี้นะครับนี่เปลี่ยนใบเรียบร้อยครับ เปลี่ยนใบเรียบร้อย นี่อยู่ในโหมดการม้วนโซ่ครับนี่ นี่ก็จะตึงๆหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้ เราทำเป็น แคเรีย
ไปที่น้อง ไปมีผู้มัง
อันนี้เป็นใบใหม่นะครับคันนี้นะเปลี่ยนเป็นใบใหม่ให้เลย จะเอาขึ้นมาทำแคเรียครับ สวยกิ๊บนะครับทำให้ท่านเรียบร้อยแบบนี้โอ้ แอร์ยินทำแล้ว นะครับ อุปกรณ์ภายในเบาะหุ้มเรียบร้อย ฟิล์มติดเรียบร้อยนะครับก็เหลือเข้าไปหมดตกแต่งเนาะครับพูดได้ว่าอู้ตัวเดินสวยเลย เดินสวยครับตัวเดินสวย นี่ก็ ประกอบไปแล้วนะครับตูดประกอบแล้ว อันนี้ประกอบตูดอันนั้นจะไม่ได้ใส่ตูดนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ครับก็ กำลังม้วนโซ่กันนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ โอ้สลักใหม่ สลักใหม่หัวใจต้องแป้ง ตอนออกเอาเครื่องอัดออกครับแต่ตอนใส่ตีเข้า เพราะว่า เครื่องเครื่องอัดประกอบยากครับตอนเข้า ก็เป็นหัวครับ เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้แหละโอ้มันเสียงดังครับ เดี๋ยวให้พี่ช่างเขาตี โซ่ก่อน หรือก็ ของ โอ้เสียงดังครับ โอ้ เรียบร้อยนะก็ตอนขั้นตอนต่อไปก็ ทำการอัดโซ่ครับยิงแท็ก อาจจะมีมาอัดนะครับให้ โซ่ของเราได้ ตึงนะครับ คาดว่าน่าจะพรุ่งนี้น่าจะ น่าจะส่งมอบ ให้แผนกสีได้นะครับ มาดูต่างๆนะครับเราสมงดงามนะครับคันนี้ก็พร้อมออกเดินทางเอ้ยไม่ใช่พร้อมออกเดินทางคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนี้จะมีระบบรางหัวเจาะมานะครับ มีระบบรางหัวเจาะมีตัวขับ control ครับตัว control ก็ยังสวยอยู่นะครับและที่แน่ๆเป็นรถนำเข้ามือสองจากญี่ปุ่นแท้ๆครับไม่เคยใช้งานที่ประเทศ อื่นนอกจากญี่ปุ่นครับ สวยครับ อ้าวต่อไปเราไปแผนกสีกันดีกว่า โอ้งานสีทำไมจอด เยอะแยะขนาดนี้ ครับงานสีก็ เช่นเคยนะครับกับ เอ็น เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับอันนี้ก็ใกล้แล้วนะหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วส่วนคันนี้ สองร้อยรุ่นแปดครับคันนี้จะเดินทางไปยังกาดชุมแบน นะครับ น้องอ้วนหัวเราะอะไรอ่ะ อ้วนหัวเราะเราเหรอ นี่ครับ น้องอ้วนนี่ ใครก็เรียกเขาน้องอ้วนนี้นะครับ ก็ร้อยสิบรุ่นแปดครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งครับ ร้อยยี่สิบรุ่นแปด ร้อยยี่สิบรุ่นแปดก็ กำลังขัดสี นะครับกำลังตกแต่งขัดเกียร์กันอยู่นี่ครับร้อยยี่สิบรุ่นแปดนะครับคันนี้ก็จะเดินทางไปยังกระทุ่มแบนเหมือนกันนะครับส่วนแผงต่างๆนะครับก็เร่งขัดกันอยู่นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับไล่เก็บไล่ประกอบกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็วัน นี้วันที่ วันนี้วันที่เก้าเนาะนะครับวันนี้วันที่เก้า นะครับก็เริ่มทยอยทยอยไล่เก็บ รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็หลายๆท่านที่ จอ ที่กำลังจ่อคิวนะครับเข้าทำอยู่นะครับก็เร่งให้อยู่นะครับเร่งให้อยู่ ครับอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งโทรมาทัวไออย่าเพิ่งโทรมาเร่งหน่อยเด้อนะครับก็อย่างที่เห็นไปครับเร่งให้อยู่นะครับทุกระบบนะครับทุกคัน นะครับไม่ว่าจะเป็นร้อยยี่สิบห้าศูนย์เจ็ด เอ เค สองร้อย พี ที ร้อยสิบรุ่นหกแปดนะครับแล้วก็ เอ เค ร้อย ยี่สิบห้า วาย วี ศูนย์เจ็ด วาย วี ศูนย์หก นะครับก็เร่งให้อยู่แล้วก็งานซ่อมครับระบบเบรกของร้อยยางนะครับระบบเบรกระบบลมก็เร่งให้อยู่แล้วก็สินค้าเข้าใหม่ก็หลายคันอยู่นะครับก็จะพยายาม นะครับจะพยายาม อารีบอัปเดตนะครับส่งให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมได้รับซื้อเลือกซื้อเลือกหากันนะครับก็ฝากด้วยครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเอารถนำมาซ่อม รถเก่ามาซ่อมใหม่นะครับไม่ว่าจะทำระบบช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นระบบเก็บรั่วซึมนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบทำสีสันใหม่นะครับเก็บรวมต่างๆก็ติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับโอ้ ร้อยยี่สิบห้าเมื่อกี้ที่ว่าถอดเมื่อกี้คือแป๊บเดียวครับ นะครับ ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับอีกแป๊บเดียว นะครับเรื่องรื้อเนี่ยมันแป๊บเดียวนะครับ นะครับ เราถึงงานรื้อเนี่ยแป๊บเดียว นะครับ นะครับถอดเมื่อกี้ออกมาเมื่อกี้ครับที่เราไปช่างเขาเพิ่งจะถอดอันนี้รื้อแล้วร้อยครับกระบอก ลงมาขับล่างแล้วนะครับ ชุดแกนกระบอกอะไรต่างๆพร้อมที่ทำการเปลี่ยนซีล นะครับโอ้วันนี้ไม่วันนี้ทำไมเวลาเยอะจังนะครับก็สำหรับวันนี้กับผมบ่าวโจ้มังบลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเราพบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ